สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้นะครับผมจะมาเล่าภาพยนตร์สยองขวัญที่ดัดแปลงมาจากนิทานสุดคลาสสิกภาษาเยอรมันของสองพี่น้องกริม เกี่ยวกับเรื่องราวพี่น้องชายหญิงสองคนที่เขามีชื่อว่า Gretel และแฮนเซล ที่โดนแม่ของตัวเองไล่ออกจากบ้าน หลังจากต้องเผชิญกับความอดอยาก อยู่ภายในป่าเพียงลำพัง จนพวกเขาได้มาเจอกับแม่มดตนหนึ่งซึ่งใช้อาหารล่อลวงพวกเด็กๆ เพื่อจับกินเป็นอาหาร ซึ่งเรื่องราวของแฮนเซลและ Gretel นั้น เคยมีคนเอามาสร้างเป็นภาพยนตร์อยู่หลายเวอร์ชันซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันที่นำเสนอความโหดร้ายใกล้เคียงกับต้นฉบับ ตัวหนังเปิดฉากมาที่นิทานเตือนใจ เพื่อบอกให้พวกเด็กๆ รู้จักระวังตัวว่าในโลกนี้ไม่มีของอะไรที่ได้มาฟรี พวกเขาจะต้องจ่ายราคาให้กับสิ่งนั้นไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ทั้งเตือนให้รู้จักการระวังกับคนที่มาเสนอของให้เขาง่ายๆ นิทานได้เล่าถึงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เกิดมาในครอบครัว ที่มีพ่อแม่อันเป็นที่รัก เธอเป็นเด็กที่เลื่องลือในเรื่องของความงดงาม แต่เกิดมาได้ไม่นาน เด็กคนนั้นก็ได้ล้มป่วยลง และไม่น่าจะมีชีวิตรอดตามคำทำนาย พ่อของเธอจึงได้พยายามยื้อชีวิตลูกน้อยเอาไว้ โดยการไปขอความช่วยเหลือจากแม่มดตนหนึ่ง แม่มดคนนั้นได้รักษาชีวิตเด็กเอาไว้ได้ แต่ชีวิตใหม่ที่เธอได้กลับมานั้นกลับมีญาณทิพย์ติดตัวมาด้วย เด็กสาวเริ่มโตขึ้น โดยมีความสามารถในการทำนายอนาคตของผู้คน ซึ่งคนที่ถูกเธอทำนายล้วนแล้วแต่มีจุดจบที่ไม่สู้ดีนัก อำนาจของเด็กสาวนับวันก็จะยิ่งแกร่งกล้าทำให้สัตว์เลี้ยงและบรรดาผู้คนจำนวนหนึ่งล้มหายตายจากไปจากหมู่บ้าน และรวมไปถึงพ่อของตัวเองก็ด้วย นับตั้งแต่นั้นมาเธอจึงถูกส่งตัวเข้าไปอยู่ภายในป่าเพียงลำพัง และใช้เวทมนต์ล่อลวงพวกเด็กๆ เข้าไปเป็นเพื่อนเล่น จนพวกเขาหายสาบสูญไป ภาพที่ตัดกลับมาที่เด็กสาววัยแรกรุ่นที่เธอมีชื่อว่า Gretel ซึ่งเธอกำลังออกเดินทางไปยังบ้านสามีภรรยา ครอบครัวขุนนาง เพื่อไปสมัครเป็นคนรับใช้ โดยมีน้องชายตัวเล็กที่มีชื่อว่าแฮนเซลเดินตามเธอไปด้วย Gretel บอกให้น้องชายรออยู่ข้างนอกและรอสัญญาณ และสัญญากับน้องว่าเมื่อได้งานทำเมื่อไหร่จะหาเศษขนมเค้กมาให้กิน การที่ Gretel ต้องออกมาหางานทำแบบนี้ ก็เป็นเพราะว่าครอบครัวของเธอยากจน เหลือแต่แม่เพียงคนเดียว หลังจากที่พ่อของเธอซึ่งเป็นเสาหลักของครอบครัวนั้นได้เสียชีวิตลง และสภาพแวดล้อมของที่บ้านก็ไม่เอื้ออำนวยต่อการทำไร่ทำสวนทำให้ครอบครัวของเธอนั้นต้องเผชิญกับความอดอยากเหมือนกับอีกหลาย ๆ ครอบครัวที่อยู่ภายในละแวกนั้น เมื่อ Gretel เดินเข้าไปสัมภาษณ์ก็รู้ว่านายจ้างที่เป็นขุนนางเก่าแก่ ต้องการตัวเธอที่จะเอาไปทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่งานบ้าน โดยถามกับ Gretel ว่าเธอยังเป็นพรหมจรรย์อยู่ใช่หรือเปล่าทำให้ Gretel ไม่พอใจ เดินโมโหฝ่าสายฝนออกมาฟากของแฮนเซลก็ไม่เข้าใจพี่สาวว่าทำไมเธอถึงไม่ยอมรับงานนั้นแฮนเซลคิดว่าถ้าเกิดพี่สาวได้งานทำอย่างน้อยเธอก็จะมีที่ซุกหัวนอนและครอบครัวของเราก็จะมีอาหารกินประทังชีวิตเมื่อกลับมาถึงที่บ้านแม่ของ Gretel ก็ออกอาการโมโหมากที่เธอไม่ยอมรับงานทำพอไล่ Gretel ให้ไปอยู่คอนเวนต์กลายเป็นแม่ชีเธอก็ไม่ยอมอีกเพราะเธอห่วงในตัวน้องชายที่ไม่สามารถตามไปด้วยได้แม่ที่อดรนทนไม่ไหวจึงได้ใช้ขวานขู่ไล่พวกเขาออกไปถ้าไม่เช่นนั้นจะสับพวกเขากินเป็นชิ้นๆ Gretel จึงพาแฮนเซลที่เป็นน้องชายหนีออกจากบ้านด้วยกันในคืนแรกที่ออกจากบ้านมาพวกเขาพากันไปที่บ้านของเพื่อนของพ่อแต่กลับพบว่าสถานที่นั้นกลายเป็นบ้านร้างไปแล้วและในบ้านร้างยังพอมีที่นอนให้สองพี่น้องได้พอซุกหัวนอนแต่แล้วอยู่ๆพวกเขาก็ต้องผวาเมื่อผีดิบที่อยู่ในสภาพแห้งกรังตื่นขึ้นมาพร้อมกับวิ่งไล่พวกเขาออกจากบ้าน Gretel สามารถหนีรอดได้อย่างหวุดหวิดแต่แฮนเซลนั้นซึ่งตัวเล็กกว่าไม่สามารถวิ่งหนีผีดิบได้ทันจึงล้มลงและเหมือนจะพลาดท่า Gretel ที่เห็นแบบนั้นจึงเอาหินขว้างใส่ผีดิบเพื่อเรียกร้องความสนใจเพื่อให้ผีดิบปล่อยตัวน้องชายของเธอไปก่อนที่จะมีธนูดอกหนึ่งลอยเข้าไปปักที่กลางหัวของผีดิบซึ่งมันเป็นลูกธนูของนายพรานที่ผ่านมาแถวนั้นพอดีนายพรานหนุ่มได้ชวนพวกเขาเข้าไปนั่งกินกระต่ายที่เขาล่ามาได้และต้มน้ำให้อาบเมื่อทราบชะตากรรมของสองพี่น้องที่โดนแม่ไล่ออกจากบ้านเพราะความอดอยากนายพรานจึงได้วาดแผนที่ให้เขาเข้าไปภายในป่าพร้อมทั้งชี้ช่องทางที่จะนำพวกเขาไปเจอกับพวกนักล่าหาเก็บของป่าโดยที่พวกเด็กๆสามารถของงานทำกับพวกเขาได้และเตือนให้พวกเขาระวังภัยจากพวกหมาจิ้งจอกหลังจากนั้นสองพี่น้องได้ออกเดินทางเข้าป่าไปโดยที่ไม่มีเสบียงอะไรติดตัวมาด้วยหลังจากที่เดินมาเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้หยุดพักเลยพวกเขาก็เกิดอาการเวียนหน้าเพราะความหิวจัดและมองไปบนพื้นที่มีเห็ดสีแดงขึ้นอยู่เต็มไปหมด Gretel เลยถามว่าเห็ดพวกนี้มีพิษหรือเปล่าและกินได้ไหมก่อนที่จะหยิบเห็ดอันนั้นขึ้นมากัดกินกับน้องชายของตัวเองจนทั้งสองนั่งหัวเราะเพราะเมาเห็ดกันอยู่ตรงนั้นก่อนที่ Gretel จะได้ยินเสียงประหลาดที่กระซิบบอกเธอให้เดินตามเสียงไป Gretel รู้ดีว่าตัวเองนั้นมีสัมผัสพิเศษที่ชาวบ้านคนอื่นไม่มีแต่แม่ของเธอก็ได้บอกกับเธอว่าให้เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับเมื่อพวกเด็กๆส่างเมาพวกเขาก็ออกเดินทางกันต่อไปเรื่อยๆตามเสียงที่ Gretel ได้ยินจนได้เจอกับประตูรั้วเก่าๆและมีของตุ๊กตาเด็กตกอยู่ที่พื้นแฮนเซลได้กลิ่นของเค้กลอยออกมาจากบ้านหลังเล็กสีดำที่มีแสงไฟลอดออกมาจากทางหน้าต่างซึ่งพวกเขาไม่ได้สังเกตเห็นเลย Gretel จึงได้รีบเข้าไปตะครุบตัวน้องชายที่วิ่งถลาตามกลิ่นไปอย่างรวดเร็วแฮนเซลจึงได้ขอร้องให้พี่สาวพาเขาไปที่บ้านหลังนั้นทีเพราะเขาหิวจัดมากพวกเด็กๆจึงได้ตัดสินใจเดินเข้าไปที่บ้านก่อนที่ Gretel นั้นจะเคาะประตูเรียกและส่องดูทางหน้าต่างตาของเธอลุกวาวเมื่อเห็นว่าในบ้านหลังนั้นมีห้องอาหารที่มีทั้งอาหารคาวหวานวางเรียงรายอยู่เต็มโต๊ะเป็นเหมือนบุฟเฟ่เธอจึงได้ตัดสินใจย้อนกลับมาเคาะประตูอีกครั้งส่วนน้องชายก็ถือวิสาสะ งัดหน้าต่างเข้าไปภายในบ้าน เขาบอกให้พี่สาวช่วยยกบานหน้าต่าง ก่อนที่จะล่อตัวเองเข้าไปภายในนั้น ก่อนที่เกเทลจะเห็นว่าภายในบ้านหลังนั้นมีหญิงแก่คนหนึ่งอยู่ เธอจึงตกใจและปล่อยบานหน้าต่าง พร้อมกับควานหาก้อนหินก้อนใหญ่โยนเข้าไปที่กระจกบานนั้น แต่กระจกกลับไม่แตก แถมหินยังกระเด้งกลับมาอีกด้วย เกเทลเลยออกมาจุดไฟเพื่อเตรียมตัวที่จะเผาบ้านหลังนั้น ก่อนที่หญิงแก่จะเปิดประตูบ้านออกมาพร้อมกับน้องชายของเธอ หญิงแก่ได้บอกให้เกเทลเลิกจุดไฟซะ และชักชวนให้เธอเข้าไปข้างในเพื่อทานอาหาร ในตอนแรกเกเทลก็ไม่ไว้ใจและไม่ยอมแตะต้องอะไรทั้งนั้น ซึ่งต่างกับน้องชายของเธอ ที่หยิบอาหารกินอย่างอร่อยๆแบบไม่สนใจโลก หญิงชราได้ชวนเกเทลคุย และถามเธอว่าทำไมถึงมาอยู่ในป่าแห่งนี้ได้ ก่อนที่เธอจะเสนอที่พักให้กับพวกเขา แต่ก่อนอื่นใด หญิงชราได้เข้าไปดึงผมของแฮนเซลออกมา โดยบอกกับทั้งสองคนว่าขอเช็คดูก่อนว่าพวกเขามีเหาหรือเปล่า หญิงชราได้สูดดมเส้นผมที่ดึงออกมา ราวกับว่ากลิ่นมันหอมเหลือเกิน และที่นิ้วของหญิงชราคนนั้นก็มีคราบสีดำๆเหมือนกับน้ำมัน เคลือบติดอยู่ เกเทลได้บอกกับหญิงชราว่า ภายในวันรุ่งขึ้น เธอกับน้องก็จะออกเดินทางต่อไป และจัดการหยิบพายไส้ผลไม้ยัดใส่ปาก ส่วนหญิงชราก็ได้เอาผมของแฮนเซลไปเก็บลงในหีบเล็กๆ เมื่ออยู่ภายในห้องนอนสองพี่น้องได้ล้มตัวลงนอน หลังจากที่กินอาหารจนจุก พวกเขาผล็อยหลับไป และในคืนเดียวกันนั่นเอง เกเทลก็เริ่มฝัน เธอฝันว่าเธอเข้าไปอยู่ในห้องรับแขกของบ้านพักขุนนาง ที่เคยไปสัมภาษณ์งานในตอนแรก และเห็นหญิงสาวชุดดำใช้เล็บของเธอชี้ไปที่กระจกบานหนึ่ง และเมื่อเธอส่องกระจก เธอก็ได้ยินเสียงกระซิบที่บอกว่า แม่เป็นคนฆ่าฉันและจับฉันกิน ก่อนที่เกเทลจะเห็นเงาเด็กคนอื่นๆ อยู่ภายในกระจก และพยายามที่จะทุบกระจกออกมา เกเทลได้เดินเข้าไปแตะเด็กสาวคนหนึ่งที่สวมหมวกและชุดสีชมพู แต่เด็กคนนั้นกลับหัวขาดกระเด็นทำให้เกเทลสะดุ้งตื่น เมื่อถึงเวลาเช้า หญิงชราได้เรียกพวกเธอไปทานอาหารเช้าด้วยกัน เกเทลนั้นเลือกที่จะทานผลไม้ ส่วนหญิงชราที่มองเธออยู่ก็ดันเผลอทำแก้วตกแตก เกเทลจึงได้เสนอว่าจะอยู่รับใช้ที่นี่ เพื่อเป็นการตอบแทนเรื่องของอาหาร โดยการช่วยซักล้างทำความสะอาดบ้าน และดูแลสัตว์เลี้ยง ส่วนแฮนเซลก็เสนอว่าเขาจะช่วยตัดฟืนด้วยอีกแรง หญิงชราก็เลยแย้งว่าเธอไม่ต้องการใช้แรงงานเด็ก หากแต่ข้อตกลงของพวกเธอเป็นการทำงานเพื่อแลกกับของกิน และที่พักนั้นเป็นข้อตกลงที่ดูแฟร์ดี เธอก็เลยตอบตกลงไป เกเทลได้บอกกับหญิงชราว่า เธอกับน้องจะอยู่เพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้น ซึ่งหลังจากนี้พวกเธอก็จะออกเดินทางไปอยู่กับคนเก็บของป่า หญิงชราก็เลยบอกว่าขอให้พวกเธออยู่ที่นี่ให้สบายใจ ก่อนที่จะพาตัวเกเทลไปดูห้องเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาด และสอนให้แฮนเซลลับคมขวาน หญิงชราได้บอกว่าถ้าเขาลับคมขวานนี้ได้คล่อง เธอก็จะอนุญาตให้แฮนเซลเข้าไปลับเครื่องมือชิ้นอื่นๆ ที่อยู่ภายในเพิงเก็บของและเมื่อแฮนเซลเดินเข้าไปดูใกล้ๆเพิง เธอจึงแอบดมหัวของเขาเหมือนว่ากลิ่นมันหอมเหลือเกิน ก่อนที่จะเอ่ยปากชมแฮนเซลว่าเขาเป็นเด็กดี และดูน่ารักน่ากินมาก ขณะที่เกเทลกำลังเช็ดทำความสะอาดชั้นวาง และจามออกมา หญิงชราก็ได้เดินเข้ามาภายในบ้านพอดี และบอกว่าอาการจามนั้นเกิดมาจากความร้อนภายในร่างกาย ที่ปรับตัวให้คุ้นชินกับความเย็นภายนอกอย่างเฉียบพลัน เธอพูดดูมีหลักการ และอ้างอิงความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ก่อนที่จะนำสมุดเล่มหนึ่งที่มีรูปสมุนไพรออกมาให้เกเทลดู หญิงชราได้บดสมุนไพรและยื่นเครื่องดื่ม ให้หญิงสาวได้ดื่ม ในตอนแรกเกเทลก็ปฏิเสธ แต่หญิงชราก็คะยั้นคะยอว่า ถ้าเธอดื่มเครื่องดื่มนี้เข้าไป เธอจะได้กลายเป็นคนใหม่ เกเทลจึงตัดสินใจที่จะดื่ม และทำหน้ายี้เพราะรสชาติของมันที่ห่วยแตก ที่ด้านนอกตัวบ้าน แฮนเซลพยายามจะใช้ขวานตัดต้นไม้ต้นใหญ่ แต่เขาก็ไม่ได้มีแรงมากพอเมื่อตกกลางคืน หญิงชราได้สอนให้พวกเด็กๆ เล่นหมากรุกด้วยกัน และทำนายว่าฝนจะตก แต่แฮนเซลก็ไม่เชื่อ เพราะว่าเขาออกไปอยู่ข้างนอกทั้งวัน และไม่เห็นเมฆฝนเลยสักก้อน แต่แล้วอยู่ๆฝนก็ตกตามคำพูดของหญิงชราทำให้เกเทลนั้นรู้สึกทึ่งในความสามารถของเธอ ในคืนนี้เกเทลผล็อยหลับและฝันร้ายอีกครั้ง เธอเห็นเด็กผู้หญิงหมวกชมพูโผล่หน้ามาบอกกับเธอว่าให้เธอเดินตามลงไป ซึ่งมันเป็นบันไดที่ลงไปยังห้องใต้ดิน เมื่อเดินลงไปเรื่อยๆ ก็ได้เจอกับห้องสีขาวโล่ง พร้อมกับร่างของคนจำนวนหนึ่งที่มีผ้าคลุมเอาไว้ ก่อนที่ผ้าคลุมอันนั้นจะกลายเป็นสีเลือด เกเทลจึงได้พยายามดึงผ้าออก ก่อนที่เธอจะตื่นขึ้นมา ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ประจำเดือนของเธอมาเป็นครั้งแรก เวลาต่อมา เกเทลได้เอาผ้าที่เปื้อนประจำเดือนไปซักที่แม่น้ำและสังเกตเห็นถึงซากตุ๊กตา ที่ซุกอยู่ในซอกหินแถวนั้น เธอจึงคิดในใจว่าที่เธอฝันร้ายก็เป็นเพราะว่าเธอกินอาหารมากเกินไป หรือเป็นเพราะว่าสัมผัสพิเศษของเธอกำลังจะตื่นขึ้นกันแน่ เมื่อเกเทลเดินกลับมา เธอเห็นพื้นคอนกรีตใกล้กับบริเวณบ้าน ที่ตอนแรกไม่ได้สังเกตเห็น เพราะมีเศษใบไม้แห้งปกคลุมอยู่ เธอจึงได้ใช้มือเคาะลงไป จนได้ยินเสียงสะท้อนก้องกลับมาทำให้เกเทลรู้สึกได้ทันทีเลยว่า สถานที่แห่งนี้ต้องมีความไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้น เมื่อเข้าไปภายในบ้าน เกเทลได้บอกให้น้องชาย เตรียมตัวที่จะออกไปจากที่นี่ แฮนเซลจึงแย้งว่าที่นี่ก็มีงานให้ทำมีอาหารให้กินสบาย แต่เกเทลกลับคิดว่า อาหารที่มีมันเยอะจนเกินไป และไม่รู้ว่าอาหารพวกนี้มันมาจากที่ไหนกันแน่ เพราะสัตว์เลี้ยงแถวนี้ก็ไม่มี จนเมื่อถึงเวลาอาหาร เกเทลจึงออกปากเสนอช่วยหญิงชราว่า จะช่วยเธอเข้าไปจับจ่ายซื้อของภายในตลาด แต่เธอก็บอกว่าไม่ต้อง เกเทลจึงได้แย้งขึ้นมาว่าทำไมผักผลไม้บางอย่าง ถึงได้เจริญเติบโตได้ภายในฤดูนี้ แถมพวกมันยังดูสดใหม่อยู่เสมออีกด้วยแฮมนั้นที่ไม่ได้ใส่เกลือถนอมอาหาร ก็ยังไม่เน่าเสีย ซึ่งมันดูผิดปกติมากจริง ๆ วันต่อมาแฮนเซลได้เดินเข้ามาในป่า และได้ใช้ขวานตัดต้นไม้เล็กๆ ก่อนที่จะเดินต่อไปเรื่อยๆ และเจอกับรองเท้าเด็กที่ห้อยอยู่พร้อมกับสัญลักษณ์ดาวกับหัวบนต้นไม้ เขาได้ยินเสียงสะกดจิตของหญิงชรา ที่บอกให้เขาเดินเข้าไปในเพิงเก็บของ เพื่อนำเลื่อยออกมาลับคม เพื่อเตรียมตัว ที่จะใช้เลื่อยอันนี้หั่นกระดูกแฮนเซลที่ได้ยินแบบนั้นเขาจึงได้ทำตามคำสั่งขณะที่ Gretel กำลังทำความสะอาดโต๊ะอยู่จู่ๆเธอก็เห็นนิมิตเป็นเลือดไหลซึมออกมาจากผ้าหญิงชราก็เลยโทษว่าเธอคงจะดื่มเยอะไปหน่อยและสั่งให้ Gretel ไปเปลี่ยนผ้าผืนใหม่มาเช็ด Gretel ได้เข้าไปภายในตู้เก็บของก่อนที่จะเห็นรอยอะไรบางอย่างที่ติดอยู่บนผนังเธอจึงได้เอามือเข้าไปแกะไม้ที่ฝาผนังออกจนเจอกับลูกบิดของประตูเล็กๆอีกบานหนึ่งที่เหมือนกับเป็นห้องลับก่อนที่หญิงชราจะเรียกเธอให้ไปนั่งด้วยกันแล้วใช้นิ้วล้วงเข้าไปในโถควักอะไรสักอย่างออกมาที่เหมือนกับน้ำมันถูไปที่มือและแม่เท้าของเธอหญิงชราได้บอกกับ Gretel ว่า Gretel เองก็มีพลังแบบนี้เหมือนกันกับเธอขึ้นอยู่กับว่า Gretel จะเรียกมันออกมาใช้ได้หรือเปล่า Gretel จึงได้ล้วงลงไปในกระปุกเพื่อเอาน้ำมันมาถูที่มือหญิงชราจึงสอนให้เธอใช้พลังโดยการเรียกไม้เท้าให้ขยับเข้ามาหาตัวหลังจากนั้น Gretel ก็เดินออกไปในป่าแล้วเอาน้ำมันมาถูไปกับต้นไม้จากนั้นเธอก็ลองใช้มือบังคับกิ่งไม้ให้น้องเข้ามาหาตัวดูเหมือนว่า Gretel รู้สึกพอใจกับอำนาจใหม่ที่เธอเพิ่งค้นพบเมื่อถึงเวลาอาหารเย็นแฮนเซลทำหน้าผะอืดผะอมกับพายไส้เนื้อที่อยู่ตรงหน้าแต่พี่สาวก็บังคับให้เขารีบกินมันเข้าไปซะเมื่อถึงเวลานอนแฮนเซลก็บ่นกับพี่สาวของเขาว่าเขาเบื่อที่จะอยู่ที่นี่ต่อไปแล้วและเขาก็คิดถึงแม่มากเหลือเกินแต่กลับกลายเป็นว่า Gretel ดันไม่รู้สึกว่าอยากจะไปจากที่นี่เธอได้บอกกับน้องชายว่าที่บ้านของเราไม่มีอะไรเหลือรอพวกเราอยู่แล้วแต่หญิงชราคนนี้มีและเธอยังสอนอะไรให้กับ Gretel ได้อีกเยอะน้องชายจึงเตือนสติพี่สาวถึงเรื่องของที่ได้มาแบบฟรีๆโดยการใช้นิทานของเด็กสาวรูปงามที่อยู่ในตอนต้นเรื่องมาสอนพี่สาวทำให้ Gretel ไม่พอใจและขู่น้องว่าถ้าหากแฮนเซลยังพูดต่อไปอีกวันนี้เขาจะต้องออกไปนอนนอกบ้าน Gretel ได้แกล้งน้องชายโดยทิ้งเขาไว้นอกบ้านก่อนที่ตัวเองจะเดินกลับเข้ามานอนเมื่อรุ่งเช้าเธอตื่นขึ้นมาแต่กลับไม่พบตัวน้องชายเดินกลับมานอนที่เตียงทำให้ Gretel รู้สึกเป็นห่วงเขาขึ้นมาจับใจหญิงชราจึงได้ปลอบใจ Gretel ว่าสักวันหนึ่งยังไงซะมันก็ต้องเป็นแบบนี้ Gretel ไม่ใช่แม่ของเขาและเขาก็มีทางเลือกของตัวเองก่อนที่หญิงชราจะเอาน้ำสมุนไพรมาให้ Gretel ดื่มก่อนนอนเมื่อมาถึงที่ห้อง Gretel ได้พยายามอ้วกเอาน้ำออกมาและแอบย่องไปทางห้องเก็บของที่เธอเจอกับประตูลับ Gretel ได้ตัดสินใจที่จะเปิดประตูเข้าไปและพบว่ามันเป็นประตูที่เชื่อมต่อกับห้องใต้ดินสีขาวแบบที่เธอเคยเห็นในฝันมาก่อนต่างกันก็ตรงที่ในกลางห้องมีโต๊ะทานข้าวขนาดใหญ่และผนังนั้นก็มีคราบเลือดติดอยู่ที่มุมห้องอีกด้านหนึ่งเธอได้เห็นตัวน้องชายนั่งนิ่งเหมือนโดนสะกดจิตก่อนที่จะเห็นเลือดไหลออกมาจากท่อ Gretel ตกใจจนถอยหลบไปที่มุมห้องและรีบดับตะเกียงทันทีเธอได้เห็นร่างของหญิงสาวที่อยู่ในชุดดำและมีรอยสักตามเนื้อตามตัวลุกขึ้นมาจากกองเลือดกองนั้นหญิงสาวได้ยกถังใบหนึ่งขึ้นมาและสาดเอาเครื่องในที่ดูน่าสะอิดสะเอียนเทลงไปบนโต๊ะก่อนที่จะเปิดถังไม้ใบหนึ่งออกมาและหยิบเอาแขนเล็กๆของมนุษย์ที่ถูกดองจนเปื่อยเอาออกมาวางไว้บนโต๊ะรวมกับเครื่องใน ก่อนที่เธอจะใช้เวทมนต์เสกให้สิ่งของเหล่านั้นกลายเป็นอาหารบุฟเฟ่ต์อย่างดีทั้งผักผลไม้ส่วนแขนที่ดองเอาไว้ก็ได้กลายเป็นหมูหันตัวน้อย Gretel ได้สะดุ้งตัวตื่นขึ้นมาจากความฝันเธอตัดสินใจแล้วว่าไม่ว่าสิ่งที่เห็นนั้นจะเป็นความฝันหรือความจริงมีสิ่งที่ชั่วร้ายเกิดขึ้นภายในบ้านหลังนี้และเธอจะพิสูจน์มันให้ได้ Gretel ได้ตัดสินใจที่จะทำแกล้งโง่ต่อไปเพื่อหลอกให้หญิงชราตายใจหญิงชราจึงถือพลั่วออกไปขุดหลุมที่ด้านนอกและสั่งให้ Gretel ชงชาเผื่อเอาไว้เมื่อหญิงชราเดินออกไปข้างนอกแล้วเธอก็ได้กลายร่างเป็นหญิงสาวผมยาวที่อยู่ในฝันของ Gretel ส่วน Gretel นั้นก็ได้ใช้ช่วงเวลานี้เปิดตำราดูสมุนไพรและเมื่อหญิงชรากลับเข้ามาภายในบ้านเธอก็ได้ดื่มชาที่ Gretel เตรียมเอาไว้ก่อนที่จะหยิบกินของว่างที่ดูเหมือนชิ้นส่วนมนุษย์เข้าไปเมื่อกินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีเส้นผมของเด็กเหลือเป็นเศษติดออกมาจากปากของเธอด้วยหญิงชราได้บอกว่าเธอกับ Gretel นั้นเหมือนกันก็ตรงที่เสพติดในความมีอำนาจและแก้นิทานที่ Gretel เคยฟังว่าพวกเขาเข้าใจผิดมาโดยตลอดว่าเด็กสาวรูปงามคนนั้นเป็นคนล่อลวงพวกเด็กๆเข้ามาภายในป่าซึ่งในความเป็นจริงแล้วคนที่ล่อลวงเป็นแม่ของเด็กสาวคนนั้นเด็กสาวได้ถูกกำจัดไปตั้งแต่ตอนแรกหลังจากที่เธอใช้พลังอำนาจฆ่าคนในหมู่บ้านและรวมไปถึงพ่อของตัวเองแม่ของเธอจึงได้ตัดสินใจที่จะฆ่าเด็กสาวคนนั้นโดยการเอาเธอไปทิ้งให้ตายในป่าก่อนที่แม่ของเธอจะเห็นภาพหลอนว่าลูกสาวเข้ามาเสนอพลังแม่มดให้เธอจึงได้ตัดสินใจตัดขาดจากทุกอย่างและจับลูกของตัวเองไปฆ่ากินจนในที่สุดเธอก็ได้พลังอำนาจของลูกสาวมาครองและเสพติดความเยาว์วัยซึ่งในเวลาต่อมาเธอได้จัดการล่อลวงเด็กคนอื่นๆภายในหมู่บ้านมากินพร้อมทั้งสร้างบ้านหลังเล็กกลางป่าและแปลงร่างเป็นหญิงชราใจดีเพื่อให้เหยื่อตายใจก่อนที่ Gretel จะฟื้นขึ้นมาภายในห้องสีขาวมือของเธอนั้นถูกพันธนาการติดอยู่กับโต๊ะเธอได้เอ่ยปากถามแม่มดว่าเอาน้องชายของเธอไปไว้ที่ไหนก่อนที่แม่มดจะเผยให้ดูหลังม่านและกลายร่างเป็นหญิงสาวผมยาวซึ่งภายในนั้นมีเตาไฟขนาดใหญ่และมีกรงเล็กๆขนาดเท่ากับตัวเด็กเตรียมเอาไว้อยู่เหนือกองเพลิงแฮนเซลได้หันหน้าไปที่ผนังเหมือนกับเขาถูกสะกดจิตก่อนที่แม่มดจะสั่งให้แฮนเซลเข้าไปบอกลา Gretel และสั่งให้เขาปีนขึ้นบันไดขึ้นไปอยู่บนกรงที่อยู่เหนือกองไฟ Gretel จึงใช้จังหวะนี้เอาน้ำมันที่ติดอยู่บนหน้าผากมาทาลงไปบนมือและบังคับให้ไม้เท้าที่พิงอยู่บนผนังห้องขยับไม้เท้าอันนั้นได้ลอยไปปักแม่มดให้ติดกับผนังก่อนที่กองไฟจะลามใส่แม่มดคนนั้นจนกลายเป็นเถ้ากระดูกตกลงมาส่วน Gretel นั้นก็สามารถดึงตัวเองให้หลุดจากพันธนาการได้ในเช้าวันต่อมาแฮนเซลได้ตื่นขึ้นราวกับว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเพียงแค่ฝันไปเขาได้ถามกับพี่สาวของตัวเองว่าหญิงชราหายไปไหน Gretel จึงบอกน้องชายของเธอว่าหญิงชราไปแล้วและเธอจะไม่กลับมาอีกน้องชายจึงได้ถามพี่สาวต่อไปอีกว่าแล้วตอนนี้พวกเราควรจะกลัวอะไร Gretel จึงได้บอกว่าในตอนนี้นั้นสิ่งที่เธอกลัวก็คือตัวเอง Gretel ได้บอกให้น้องชายเดินทางออกไปจากที่นี่ และพาไปส่งบนหลังม้า แฮนเซลจึงได้บอกกับพี่สาวของเขาว่า แล้วพบกันใหม่ และเมื่อแฮนเซลเดินทางกลับมาถึงบ้าน เขาก็พบว่าบ้านในตอนนี้นั้น ไม่มีใครอยู่อีกแล้ว ก่อนที่เขาจะเข้าไปดึงขวานที่ปักอยู่บนโต๊ะออกมาดู ในตอนนี้แฮนเซลได้ตัดสินใจแล้วว่า จะใช้ชีวิตอยู่ผจญภัยตามลำพัง ส่วน Gretel ก็เลือกแล้วว่าจะใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้ต่อไป ท่ามกลางธรรมชาติเพื่อฝึกฝนการควบคุมพลัง นิ้วของเธอเริ่มกลายเป็นสีดำที่แสดงออกถึงความหิวโหย ซึ่งมันเป็นคำสาปที่ส่งต่อมาจากแม่มด แต่ Gretel ก็ให้สัญญากับตัวเองแล้วว่า เธอจะกล้าหาญเข้าไว้และเชื่อใจตัวเอง ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เป็นหนังสยองขวัญที่ดัดแปลงมาจากนิทาน แต่เล่าแล้วได้อารมณ์ความสยองปนกับความลึกลับได้ดีแบบสุดๆ ทั้งเรื่องราวความลับของแม่มด วิธีการล่อลวงเหยื่อของนาง อีกทั้งนักแสดงนำของเรื่อง ก็เล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยม ดูแล้วขนลุก ว่านางจะจับพวกเด็กๆกินตอนไหน จัดว่าเป็นภาพยนตร์สยองขวัญอีกเรื่อง ที่ดัดแปลงมาจากนิทานของกิม แล้วนำเสนอออกมาได้อย่างไม่เสียของจริงๆครับ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง Gretel and Hansel หากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบายครับ